เอาละครับผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการในสนามครับเดี๋ยวสักครู่จะไปไล่เรียงรายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมกันนะครับ
ขยับครับด้านบนพีรพงษ์ยังให้ไม่ได้ครับให้มาที่อาดรีเน่ย้อนกลับลงมาครับเคาะดาโก้คืนอาดรีเน่โอ้โหบอลทะลักอาดรีเน่โอ้โห บอลมันสุดเกียดไปหน่อยครับจิ้มไม่โดนครับ
โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่
ยังยาวไม่พอหรือไรครับ
ยังไม่พอยังไม่พอ
ดาโก้สายมีขยับให้นะครับธนาสิทธิ์สิริพลาข้างในมี2เปิดมาอาดรีเน่มาแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
ตรงนี้เตะมุมด้วยของ Bangkok Glass
ตามมาบล็อกไว้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสิทธิศักดิ์ตารพันธ์ครับ
เหลี่ยมได้ก่อนว่า ถ้าเข้าซ้ายแล้วได้เรื่องเหมือนกันครับแต่อาดรีเน่ยังได้อาดรีเน่ มีช่องลองหน่อยครับอาดรีเน่สุรัตน์นาคชุมแสง
ระยะ
บอดินผาลาขวามีศิวกรยิงแป๊กเอ้าจะกลายเป็นดีอาดรีเน่พลิกแล้วยิงข้ามคานครับโอ้โห มาเป็นชุดเลยครับเกมของ BG
เนื่องนะครับทำให้เจเน่มีโอกาสได้ยิงอยู่เรื่อยๆครับตรงนี้สกัดไม่ดีเท่าไหร่ โอ้โหเกือบสลบไปครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับบอลแป๊กๆตรงนี้ครับ ทั้งจุนทั้งวิชานี่เอาไม่อยู่แล้วนะครับทั้งอาเจเน่มีโอกาสได้ยิงครับแต่
ตายแล้วอาเดเน่ล็อกเข้าในบอดินยิงเลยโอ้โหอาเดเน่ยังได้ยัดอีกครั้งหนึ่งครับดาโก้ 1-0ครับเอาจนได้นาที18 Bangkok Glass ขึ้นนำครับ
ดาหน้าบุกเข้าใส่แล้วเอาโดนทุบไปเรื่อยครับ เคลียร์ครับไม่มีล้ำหน้าก่อนตรงนี้ก็ ขึ้นเอาชนะได้ครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาครับ แล้วก็เปิดเข้าไปเสาไกลมง
2บอดินผาลาโตตี้บอดินไปต่อโอ้โหจากขวาเข้าในจากขวาแล้วปั่นเองครับเอ้า
เอ้า
2-0 โอ้โหนาที22ครับ สุรัตน์นาคชุมแสง
ก่อนนะครับจังหวะเข้าทำดูครับให้แล้วไปครับ ฝากแล้วไปเอาตรงนี้เนี่ย สองแตกครับ ตรุษจีนยังไม่มาแต่ซองระเบิดไปแล้วครับ
บอลของพีจีครับทางซ้ายโตตี้ บอลโค้งอาเตรียเน่โอ้โห ผมไม่ถนัดครับงัดกันอยู่กับนัทพรตันวิเล่นกับบอลบ้างครับชุสนะไปเลยครับไปเองชุสนะมีความเร็วชุสนะสุดเส้นแล้วหักมาโรดิโก้โอ้โหเอียงมาแล้วอีกทีครับโอ้โห ว่าลุกข้ามคานไปแบบไม่ได้ลุ้นครับตรงนี้ไม่มีเสียงนกหวีดดาโก้ไปซ้ายโตตี้ไม่มีธงแล้วครับโตตี้ โยกโตตี้สับเข้าขวาขวาแล้วลองตักอาเดรียเน่โอ้ชงให้กับดาโก้โดนปัดได้ครับ ไม่ปัดผู้สินชี้ว่าบอลตั้งเตะแสดงว่าอาจจะชนคานนะครับแต่ว่าสงครามกลางอากาศก็เป็นสงครามของชาตรีเหมือนกันเปิดมา ผู้สินชี้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาของ Bangkok Glass เปลี่ยนแผนบ้างครับเปิดมุมกว้างๆเปิดมุมกว้างแล้วตักลงมาแมตต์สมิธครับโอ้โห มาได้จบตลอดครับ Bangkok Glass
ลูกโดด
โตตี้ครับโตตี้แต่งเข้าขวา รอตัวสนับสนุนอยู่โตตี้ตักเลยตักมาอาดริอาเน่ได้มงอีกแล้วโอ้โห ไม่รู้จะหยุดเมตร90เมตร91ยังไงครับเกมรับของราชนาวี
ชน
โรดิโก้มองหาเพื่อนยกมาเอาละครับซ้ายของมาชูก้า ยังต้องแต่งตัวอีกหน่อยครับมาชูก้ายกเลยครับตักโด่งมาโรดิโก้ได้มงเอาละครับเหมือนหนามยอกเอาหนามบ่งเหมือนกันครับจากราชนาวี
เล่นกันอยู่2คน ทานอะไร
ผมคิดว่ายำ
ใช่ครับ
จักรยานทองอ๋อยินดีด้วยครับแต่ดูในเกมก่อนในเกมหักมาอาเดียเน่โอ้ ยิงโดนไม่เก่งครับ บอลของอมรมีควบคู่ว่าไปกับบอลได้ดีดูมากัน4-5 คนครับราชนาวีโรดิโก้ขวาซ้ายเข้าขวาขวาแล้วยิงเสาแรก กรอบ โตตี้เปิดซ้ายถึงอาเตียเน่ครับโอ้โห ใส่ตรงนี้ คนเดียวเลยแต่ว่ายิงไม่ดีครับ
โอ้ครั้งที่4
กลางสนามในเกมครับแมตต์สมิธให้ดาโก้แมตต์สมิธเติมนะครับให้ภาคินลองส่องไกลบอลพุ่งเสียบ 3-1ครับโอ้โห
โอ้โห
3-0 นาที57ครับใส่เอาดื้อๆเลยครับ
ทำท่าเหมือนไม่อยากดีใจอาวีแต่ไม่ทันครับ พื้นที่มีเยอะมากครับ พื้นที่ตรงกลางครับเหลือคมสันอยู่คนเดียวไม่มีใครครองให้ เสร็จเลยครับโหแล้วยิงคมกริบเลย
ไทยบีจีสิทธิศักดิ์ลุยเองสิทธิศักดิ์ยิงออกซ้ายทางซ้ายโรดิโก้ยิงมาโดนปัดโอ้โหโดนปัดนะครับโดยพรชัย
โอ้โห จังหวะตรงนี้เนี่ยหัว
ดาโก้ครับ ดาโก้พาขึ้นมาดาโก้ลากมาเองลากแล้วยิงขวาติดเซฟโตตี้มุมไม่ดีครับ สุดท้ายโตตี้ฟาวล์ ณัฐวุฒิ โรดิโก้ สายไม่มีครับโรดิโก้เดวิสันยกมาโรดิโก้เข้าซ้ายแล้วยิงอย่างนี้แหละครับโอ้โห เป็นพวกประเภทของให้บอลถึงเขาเนี่ยครับเอาจริงได้จริงๆครับโรดิโก้ 1-3 ครับราชนาวี
เดวิสันครับวันนี้ขึ้นมาเติมให้แล้วดูยกจังหวะนี้พอดีเลยครับพอวินวัฒน์ก็ช้ากว่าโอ้โหแต่ดูตรงนี้เลยครับเสาแรกเนี่ยประตูเปิดไว้ไม่เกิน2ฟุตนะครับแต่ยิงได้ครับ ดูครับโอ้โหคมกริบเลยครับ
พื้นหลังอนุวัฒน์มีตัวเชื่อมอยู่ไหนครับอนุวัฒน์ลองขยับแล้วส่องครับมาเอา ได้ยังได้ครับยังได้
โอ
โตตี้หลังบ้านเหลือณัฐพรคนเดียวโตตี้ควบแล้วครับโตตี้ เลือกยังไงโตตี้เลือกยังไงครับโตตี้ไปขวาพักคิดไก่แก้วจับก้มหน้าแล้วซัดนะครับ
โห
3เป็น 4-1ครับโอ้โห
จบกันไปครับ
เกมนี้จบครับ
แล้วก็ประตูที่ 4 ลูกนี้เลยครับ แต่มองทะลุเลย ยิงคมกริบเลยครับ ทิศทางมา 100% ครับเรี่ยวแรงอาจจะไม่เยอะ
แล้วก็จบเกมครับเป็นว่า Bangkok Glass เก็บ3คะแนนได้นะครับเอาชนะราชนาวีสโมสรได้4-1ครับ
เป็นเกมที่สวยงามนะครับและได้ผลการแข่งขันตามต้องการนะครับแล้วก็ทาเจฟสกี้และก็บดินทร์นะครับส่งให้ทางด้าน Bangkok Glass นำก่อน 2-0 ในครึ่งแรกนะครับครึ่งหลังหนีเป็น 3-0 จากตัวสำรองอย่างพากินครับอย่างไรก็ตามราชนาวีไล่มาให้มีลุ้นเหมือนกันนะครับจากโรดิโกนาทีที่ 80 แต่ก็เป็นพาคินครับมายิงท้ายเกมจบเกมนี้ 4-1 ครับ Bangkok Glass เก็บอีก 3 คะแนนครับ
ครับนี่คือเกมฟุตบอลโตโยต้า Thai Premier League ในช่วงสุด